สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุด สร้อยสังวาลนะครับครูบาวังวัดบ้านเด่นนะ นี่นะครับหรือไม่ก็ตะกรุด108ท่านนะพี่นี่นะครับ ก็ดูนะครับ นี่นะเพื่อนพี่ นะครับ ก็เนาะนะครับจากกระแสประเด็นดราม่านะครับเนาะมันก็ทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับเนาะสิ่งหนึ่งที่นะครับ ก็มีการถกเถียงกันเนาะนะครับขอบตัดนะครับปลอมได้ไหมเก๊ได้ไหมหน้าหลังเก๊ได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับนะครับแต่มันทำให้เราเรียนรู้ครับอย่างหนึ่งนะครับที่นะครับ ผมมั่นใจมาตลอดนะครับและถึงตอนนี้ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่ายังทำไม่ได้ยิ่งมีกระแสดราม่าอย่างไงยิ่งทำไม่ได้ก็คือนะครับ ธรรมชาติความเก่า นะครับ ครูบาวังเนี่ยนะครับวัดบ้านเด่นเนี่ยท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับนะครับหลวงพ่อพรหมครับวัดช่องแคหลวงพ่อสุดนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อกวยนะครับท่านอยู่ในยุคหนึ่งกว่านะครับเนาะท่านเป็นเกจิดังในยุคนั้นนะครับในภาคเหนือนะครับเนาะก็คือนายกนะครับนายกสมัยนั้นถึงก็ต้องแบบไปมาหาสู่ท่านบ่อยๆนะครับอะไรจอมพลอะไรนี่แหละนะครับ ที่มีข่าวฮอตกนะครับแล้วก็มีตะกรุดท่านก็ทำให้รอดตายมาได้นะครับลงหนังสือพิมพ์ดังมากนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูนะครับเห็นไหมครับธรรมชาติความเก่าเนาะนะครับของเกจิยุคหนึ่งกว่าไหมครับ คุณก็ดูเอานะ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเก่าถึงยุคนั่นเอง นะครับทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับนะครับความเก่านะครับเนาะคนที่ติดตามผมมานานนะครับจะรู้ว่าผมมาจากเครื่องรางนะครับผมมาจากสายเครื่องรางนะครับในกลุ่มนะครับก็เล่นพระมาก่อนนั่นแหละนะครับพอมีนะครับพอมี Facebook เนาะ นะครับมันก็มีกลุ่มเช็คพระนะครับเราก็รู้จักกับนะครับพี่นะครับพี่เขาก็ชวนไปเป็นแอดมินนะครับเช็คพระให้เขาดูสายเครื่องรางนะครับ นะครับโดยก็ดูเรามีความรู้เนาะนะครับเราช่วยสังคมได้นิดหน่อยเราก็ช่วยนะครับเราไม่ได้คิดจะเอาตังค์เขาหรอกนะครับ อย่าไปบอกเลยครับนะครับไปออกบัตรคิดตังค์เขาแล้วบอกช่วยสังคมไม่ใช่ครับนะครับหิวเงินครับนะครับ ช่วยฟรีครับนะครับแต่พอดีตอนนั้นออกมาเนาะนะครับทำช่อง YouTube นะครับแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเราแยกทางกันก่อน <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ออกมาก็คือเช่นเคยนะครับเนาะ นะครับเราก็เนาะนะครับ เราก็มาพูดคุยกันนะครับมาแบ่งปันประสบการณ์กัน นี่นะครับเนาะ นะครับก็พระเครื่องเนาะนะครับพอแบ่งปันกันได้ก็แบ่งนะครับนะก็ลงอยู่วันละนะครับวันละองค์วันละอย่างนั่นแหละนะครับในช่อง YouTube เนาะ นะครับใน Facebook ก็ไม่มีอะไรครับนะครับ ใน Facebook ผมไม่มีอะไรนะครับก็แชร์จากใน YouTube ไปนะครับไม่ได้มีอย่างอื่นนะครับมีช่องทางเดียวครับในช่อง YouTube นะ นะครับ ก็ติดตามมานานก็น่าจะรู้นะครับผมมีธุรกิจอย่างอื่นนะผมเปิดบริษัทรับทำบัญชีนะครับผมไม่ต้องมาหากินกับพระนะครับนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็แบ่งปันกันเนาะนะครับแล้วก็พูดคุยกันมากกว่าพบเจอกัน นะครับเพื่อนพี่นี่ นะครับก็ตอกย้ำนะครับว่านะครับผมเชื่อมาตลอดว่าความเก่ามันทำไม่ได้นะครับนะครับและทุกวันนี้ยิ่งมีประเด็นดราม่านะครับนะครับ ก็คือความเก่ามันทำไม่ได้เห็นไหมครับ นี่นะครับดูนะธรรมชาติความเก่าอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเชือกธรรมชาติใช้ธรรมชาติการใช้ธรรมชาติความเก่านะครับเห็นไหมครับ มันทำไม่ได้ครับนะครับ เพราะนะครับเนาะสมัยก่อนนะครับเนาะมันมีรักเก่านะครับเนาะนะครับผมก็ยังยืนยันนะรักเก่าทุกวันนี้มันก็ยังทำไม่ได้นะครับผมท้ามาตลอดนะครับว่าทำแล้วก็มาขายผมหน่อยก็ไม่มีใครมาขายสักที นะครับ บางคนนะครับเนาะขออนุญาตนะครับนะบางคนก็พูดแบบนะครับโง่ๆนะครับว่าเฮ้ยมึงดูความเก่านะครับถ้าอย่างนั้นกูเอาโลหะเก่ากูเอาโลหะเก่าเอาถ้วยเอาชามเก่าไปหลอมใหม่แล้วกูทำมามันก็เก่าสิวะนะครับ ผมถามหน่อยครับนะครับโลหะที่แม่งโดนความร้อนใหม่รอยไหม้รอยไหม้รอยอะไรอะนะครับมันใหม่ครับ มันก็คือภาษาพระเขาเรียกว่าผิดธรรมชาติ คือพูดเหมือนตัวเองฉลาดนะครับ เฮ้ยมันกูเอาโลหะเก่ามาหลอมใหม่แม่งก็ดูเก่าสิวะมึงดูยังไงก็เก่าสิวะนะครับแค่คิดก็โง่แล้ว นะครับคุณเอาผงพระสมเด็จนะครับนะคุณเอาผงพระสมเด็จนะครับมาป่นใหม่สมมุตินะครับคุณเอาผงเก่าพระสมเด็จนะครับ มาป่นใหม่แล้วกันนะครับเนาะ คุณป่นนะ แล้วคุณน้ำที่เชื่อมนะครับคุณป่นนะคุณป่นนะครับ มันก็เหมือนทรายเนาะนะครับทรายนะครับคุณเอาบล็อกมากดนะครับมันจะขึ้นรูปพระไหมถูกไหมครับทรายมันก็ต้องมีน้ำผงป่นก็เหมือนกันมันก็ต้องมีน้ำนะครับ และไอ้น้ำตรงนั้นมันเก่าตามผงไหม มันใหม่ เขาเรียกว่าผิดธรรมชาติ ถูกไหมครับโลหะเก่าเหมือนกันคุณเอามาหลอมใหม่มันโดนความร้อนใหม่ถูกไหมครับ มันก็ใหม่ตามความร้อน ถูกไหมครับคุณไปดูเมืองเก่าที่เขาบูรณะดิเห็นไหมครับ เขาเผาให้ตายเขาจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกปริญญาโทเขาเผามันก็ต้องมีรอยเผาใหม่ไหมครับมันทำเหมือนเก่าได้ไหมอ่ะ เก่งกันจังมึงไม่ไปสอนกรมศิลป์มั้งวะ มันยังทำกันไม่ได้เลยธรรมชาติความเก่าอ่ะ แหกปากพูดนะครับว่าเอ้ยมันทำได้เพื่ออะไรครับจะไม่ให้คนต้องดูในสิ่งที่มันทำไม่ได้ ถูกไหมครับ นะครับนะคุณดูนะ พระกู่ชินเงินนะครับนะ คุณเอาไปหลอมใหม่เนาะนะครับคุณเอาไปหลอมใหม่ทำมาใหม่นะครับแล้วผมถามคุณหน่อยนะครับ ธรรมชาติที่ชินเงินเนื้อเขาระเบิดอย่างเงี้ยนะครับคาบไข่ที่ระเบิดออกมาชินเงินเก่ามันจะระเบิดเนี่ยนะครับ มันจะยังมีอยู่ไหมอ่ะ เนี่ยธรรมชาติอย่างเงี้ยคุณว่าจะมีอยู่ไหมนะครับชินเงินมันจะระเบิดเนาะ จากด้านในมาด้านนอกไหมครับมันจะผิวมันจะระเบิดครับคุณว่าธรรมชาติพวกนี้มันจะมีไหมถ้าคุณเอาชินเงินมาหลอมแล้วทำใหม่ ถูกไหมครับ นะครับพูดแบบ นะผมก็คิดนะครับบางคนก็อย่างดังเลยนะครับบางคนก็ดังคนนับหน้าถือตาแต่ทำไมพูดแบบดูโง่จังเลยบางที <laughs> ไม่เข้าใจ นะครับเอ้ยทำไมคุณพูดคุณไม่คิดก่อนเหรอนะครับเนาะโลหะนะครับเก่าให้ยังไงมาหลอมใหม่มันโดนไฟใหม่รอยไหม้นะมันก็ต้องใหม่นะครับภาษาพระมันก็คือผิดธรรมชาติถูกไหมครับผงเอามาปนนะครับมาปน ต่อให้สมเด็จเก่าก็ช่างเอานะครับมาปนแล้วทำใหม่ถูกไหมครับไอ้น้ำที่เป็นตัวสารมันก็ใหม่ มันไม่ใช่เป็นเก่าทั้งผืนครับ ถูกไหมครับเขาเรียกว่าผิดธรรมชาติครับ ถูกไหมครับของไปด้วยกันอย่างนี้นะครับธรรมชาติใช่ไหมครับนะดูนะสมมุตินะครับ ธรรมชาติความเก่าของโลหะถูกไหมครับ แล้วเชือกเนี่ยเห็นไหมครับธรรมชาติเชือกธรรมชาติการใช้มันต้องไปด้วยกันเห็นไหมครับ เนี่ย เขาเรียกว่าธรรมชาตินะครับไม่ใช่โลหะนี้แม่งเก่าเลยนะครับเชือกแม่งใหม่กิ๊บถูกไหมครับก็ต้องไปเจตนาว่าเฮ้ยเชือกเขาร้อยใหม่ไหมเชือกเก่ามันขาดก็ต้องมองไปทางนั้นครับ เขาเรียกว่าผิดธรรมชาติแต่อย่างเงี้ยมันไปด้วยกันเห็นไหมครับเนาะโลหะตรงยุคธรรมชาติการใช้ตรงยุคเชือกตรงยุคมันก็เท่านั้นเอง นะครับมันเท่านั้นเอง <laughs> นะครับพี่ ก็มานะครับมาดูแนวทางการเล่นหานะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ ก็จะมีประมาณนี้เขาจะมี108เลยนะแต่ดอกแต่เส้นนี้เหมือน108เขานะ108เขาไปแล้วนะ <laughs> นะครับเขาก็เลยมา DIY นะเป็นประมาณนี้นะครับ จะถึงแค่ประมาณนี้เกี่ยวเนี้ยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะครับสร้อยสังวาลย์ครูบาวังนะ นี่นะครับเก้ากลุ่มสังวาลย์ครูบาวังนะพี่ก็จะไปแนวทางการเล่นหาเนาะ นี่เห็นไหมครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะพี่นะ ก็มีใน นะ ก็มีในหนังสือท่านนะครับนะจะเป็น9กลุ่มท่านนะครับผ้ายันม้าเสพนางอะไรท่านปลาท่านได้ไหมครับตะกรุด108ท่านนะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยตะกรุดสร้อยสังวาลนะครับ108นะเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะให้ดูนะครับแนวทางการเล่นหาเนาะ นะครับแต่จริงๆนะครับผมนะครับแนวทางการเล่นหาจริงก็ไม่จริงๆก็ไม่จะเป็นให้ดูก็ได้นะครับก็มันมีวลีใหม่มานะครับไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีเนาะ <laughs> ดีครับง่ายดี <laughs> เล่นง่ายดี นะครับไม่มีประวัติการสร้างก็แท้ได้ก็โอเคครับนะครับก็ผมให้วงการพระมันก็เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับสมัยก่อนเนาะนะครับไม่มีประวัติการสร้างแม่งโดนตีเก๊อย่างเดียวนะครับเก๊ไม่ประวัติการสร้างไม่มีเก๊เก๊เก๊นะครับนะ เหมือนไอ้สมเด็จหลังตาแผ่นดินเนาะนะครับคนก็นะครับเนาะ พยายามเสาะหานะครับเนาะสมัยก่อนก็ว่าไม่มีประวัติการสร้างเก๊เก๊เก๊ทุกวันนี้มันโลกดิจิตอลนะครับคนก็ไปมีหนังสือข้อมูลอะไรก็ลงนะครับมันมีข้อมูลสร้างจริงๆนะครับวัดอรุณก็มีหลังตาแผ่นดินเนาะนะครับ แล้วก็มีของหลวงปู่นาคเนาะหลังตาแผ่นดินนะครับ ก็พอมีประวัติมานะครับไอคนที่มันเชื่ออย่างเก่าบางคนก็ยังไม่เชื่อนะครับ นะครับมันก็แปลกดีนะครับเนาะแต่อย่าลืมนะครับสมัยก่อนนะครับนะ โทษหนักนะครับสมัยก่อนยุค ก่อนนู้นนะที่จอมพลอะไรเป็นนายกอะนะครับ ยังมีประหารนะครับแล้วประหารแบบไม่ได้แอบประหารด้วยนะครับประหารนี่ก็คือจะ วัดอินทารามตลาดภูนะครับเคยมีนะมาตั้งหลักประหารและยิงโชว์ นะครับคนกลัวมากครับนะครับ และสมัยก่อนนะครับแล้วคนที่จะแบบเอาตาแผ่นดินไปแอบอ้างเนี่ยนะครับแม่งโอ้โหแสดงว่ามันเก่งมากนะ <laughs> นะครับ แต่ผมมองว่ามีเก๊สมเด็จหลังตาแผ่นดินมีเก๊แต่มาเก๊หลังจากนั้นนะครับก็คือของเก่าอะนะครับมันต้องมีครับนะครับแล้วมันก็เกิดการนิยมแบบ เช่าหานะครับ เพราะของเก๊นะครับคุณดูสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนื้อหาจัดๆนะคุณต้องหาเนื้อหาจัดๆนะครับเพราะมันมีเก๊ นะครับคุณต้องหาเนื้อหาจัดๆแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันนะพี่นะครับ ผมเคยมีแบบเปรียบเทียบในคลิปช่องผมนี่แหละนะครับถ้าใครว่างๆก็ลอง search ดูนะพอดีมันผมเก็บไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ นะครับลอง search ดูมันมีเทียบกับ องค์เนื้อหาจัดกับองค์เก๊นะครับก็ลองดูกันนะพี่นะถ้าใครสนใจทางด้านนี้นะครับ ก็ลองดูหาข้อมูลดูนะครับ ก็มานะครับมาลงกล้องกันนะครับ ตะกรุดสร้อยสังวาลนะครับครูบาวังนะ หรือตะกรุด108ท่านนะครับนะก็ดูนะครับนะดูให้เก่าถึงยุคครับนะครับ ทั้ง โลหะนะครับเนาะธรรมชาติความเก่าแล้วก็ธรรมชาติการใช้นะครับนะดู นี่นะดูโลหะเห็นไหมครับ แล้วก็เชือกนะครับต้องเก่าไปทางเดียวกันครับนะครับ เก่าถึงยุคนะเกจิยุค2500นะครับ251กว่านะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับเนาะธรรมชาติความเก่านะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะพี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ